สวัสดีครับนะครับโอเคครับสวัสดีผู้ติดตามนะครับช่อง Facebook นะครับ Zello box link ทุกท่านนะครับตอนนี้ผมมีนะครับผู้ติดตามอยู่ที่ 3.3 พันคน นะครับแล้วก็ลำติดตามอยู่ที่186 คนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู cashboard นะครับตัวของคลิป Reel กันนะครับเห็นไหมครับตอนนี้มีการเข้าถึงคลิป Reel ผมอยู่ที่ 9.8 พันคนนะครับแล้วก็มีการตอบโต้ที่ 1.5 พันนะครับมีผู้ติดตามสุทธิอยู่ที่198 คนนะครับแล้วก็มีการรับชมวิดีโอนะครับอยู่ที่นะครับทุกรับชมวิดีโอทุก ได้3วินาทีอยู่ที่ 10,000นะครับ 1,000 คนโอเคเรามาดูอยู่รับชมวิดีโอที่1นาทีนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับโอเค 1.1 พันนะครับนี่นะครับเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลของคลิป Reel นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับใครยังไม่ติดตามนะครับไม่ติดตามอยากได้ความรู้ดีๆเรื่องของวิทยุสื่อสารเรื่องของระบบลิงก์เรื่องของการสื่อสารทางไกลหรืออุปกรณ์ในการสื่อสารต่างๆนะครับเข้าไปที่ Facebook ที่ Zello box link นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูที่คลิป Reel นะครับคลิป Reel ของผมตอนนี้นะครับโอเคผมคลิกเข้าไปก่อนนะ โอเคนะครับคลิป Reel นะครับ ผมเพิ่งลงไปนะครับประมาณสัก4คลิปมาสักครู่นะครับก็ยังไม่มีผู้ติดตามเริ่มขึ้นมานะครับโอเคมาดูนะครับมีกี่แต่ละคลิปนะครับ มาดูคลิปนี้นะครับขอบคุณคลิปนี้ที่ทุกท่านเข้าไป ติดตามนะครับเรื่องวิทยุสื่อสารนะ การตั้งค่าต่างๆมีการติดตามอยู่ที่ 1.1.1K นะครับก็ประมาณ 1,100 คนนะครับเป็น K นะครับแล้วก็แต่ละคลิปก็อย่างคลิปนี้ก็700นะครับโอ้โหค่อนข้างเยอะคลิปนี้ก็700คลิปนี้ก็600นะครับหลัก500ขึ้นนะครับนี่700 700 500ขึ้นนะครับโอ้700นะครับก็ผมใช้เวลาทำอยู่ประมาณสัก3สัปดาห์นะครับโอ้นี่คลิปนี้อยู่ 1.7 นะครับ K ก็คือ 1.7 พันคนนะครับการเข้าไปดูคลิปนี้900แล้วนะครับโอเคไงก็ช่วยดันคลิปขึ้นมานะครับนะผมใช้เวลาอันนี้นะครับคลิปนี้ 1K นะครับก็ 1,000 คนนะครับแต่ละคลิปค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่ครับจากแรกๆที่ผมลงไปนะครับเนี่ยนะครับลงไปไม่สักครู่นะอย่างนี้แล้วคลิปแรกนี่ผมลงไป100กว่านะครับอันนี้ก็500ขึ้นนะครับเห็นไหมใช้เวลาทำอยู่3สัปดาห์นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเรียวผมนะครับก็เข้าไปกด ถูกใจหรือให้ดาวผมได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปดีๆคลิปใหม่ๆนะครับลงในช่อง Facebook Zello box link นะครับใครที่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับอย่างคลิปนี้ขอบคุณท่านที่ให้ในการดูมากันนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับถ้าใครยังไม่ติดตามนะครับในช่องของผมนะครับเป็น Facebook นะครับ Zello box link เข้าไปกดติดตามได้นะครับขอบคุณครับ